สามสองหนึ่งไป
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป
ไป
ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง
เอาขอขออันแรกดีกว่าครับ
ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม
มุกนี้เขาเล่นกันเยอะแล้ว ไปแล้วจ้า
ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล
สวัสดีจ้าลัดเลาะกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปลาวใต้กัน
กลับกลับมาแล้ว อ่า
อืมก็ ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ตัดวิดีโอมานานไง
นานนานขนาดไหนอะ
โอ้นานมากเป็นหลายปี
อืม
อ่ะวันนี้เราจะไปลาวใต้กัน
เรียกว่า
ด้วยพาหนะ
ไหน
คันนี้ ล้อเล่น
เฮ้ย <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปจอดไว้นะครับ แล้วก็เราจะเดินทางกันด้วย
ไปแอร์พอร์ตลิงก์
เราเดินทางกันด้วยรถตู้ แล้วด้วยคอนเซปต์ที่ว่า
อ๋อ
เที่ยวยังไงไม่ต้องลางาน
อืม
อ่ะวันนี้ตอนนี้เป็นคืนวันศุกร์แล้วนะ ช่วงตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่ง
อืม มืดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไป Airport Link
โอเค
แล้วก็เราจะไปต่อไปที่ บี ที เอส หมอชิตแล้วเรานัดรถไว้ที่นั่นครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเราจะเดินทางกันยังไง
โอเค
ไป
ไปกัน
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทาง
นี่ไงพวกเราเนี่ยเราไปรถตู้แบบนี้
เออ
เรามานัดเขานัดเจอกันที่
เออ
สถานี บี ที เอส หมอชิตเมื่อก่อนเขานัดที่บิ๊กซีแต่ตอนนี้เขา
ตาดฟาน ตกตาดฟานยาก
ก็ย้ายมาตรงนี้นะครับ แต่เราจะนอนบนรถตู้นี้แหละ
เออ น่าจะแอเรียแถวๆนั้นแหละแก
เดี๋ยวให้ดูภายใน
เออ
อืมบ่อใหญ่อย่างนี้เลย เอาได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว นี่เราไปรถตู้อย่างนี้นะครับ
อ้าววิดีโอ
อ่ะหลังจากนี้ไปนอนยาวๆไป
ไป หลับกันไปตื่นที่นู่น
อีกเก้าชั่วโมง เจอกันนู่นเลย
โอเค
ด่าน
ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุข
แม่ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆ
อ๋อ
ระหว่างรอ ด่านเปิดด่านเปิดแปดโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
ก่อนจะข้ามแดนเราก็มากินข้าวกันก่อน ด้วยความง่วงเหงาหาวนอนเพราะว่าเมื่อคืนหลับบ้างไม่หลับบ้าง
ความหนาวเหน็บ และความหนาวเหน็บ
รถแอร์เย็นเจี๊ยบ
คนเดียวด้วยหนาวเหน็บใหญ่เลย มาเราไปเจอเพื่อนกันข้างบน
มาดูซิว่าที่นี่จะมีอะไรกินบ้าง นี่อันนี้ชาวคณะร่วมรถตู้กับเรานะครับ เราไปหาของกินกัน ดูว่าตลาดผ่านแดนตลาดตรง หน้าจุดผ่านแดนตรงนี้จะมีอะไรขายบ้าง
ห้องเล็กค่ะ
เอาใส่สะสมสะสมยาไปก่อนไหม
ยาเรามีแล้วเราเตรียมมาจากบ้านเลย
ใคร ต้องการยาต้องการอะไรก็ซื้อตรงนี้ได้
เด็กน่ารัก
อืม การเปิดแปดโมงครึ่ง
เราอยากไปนี้ก่อนแป๊บนึง
สวยเรามาเลือกกินร้านก๋วยเตี๋ยวกัน ชิมดิหนูอร่อยไหม อือหือ
เราจะกินฟรีแต่เช้า
เอาเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวผ่านด่านแล้ว
มาเร็วมากินด้วยกันเร็ว
อืม
เพราะว่าเรากินด้วย มามาแล้ว
ไหวไหมนั่งรถตู้อีก
ฮะ
นั่งตู้อีกสองชั่วโมง
ก็เนาะเอาไปกินได้ที่น้ำตก
แต่กินผักดองไปแล้วจะจะไปทำร้ายเพื่อนเอานะ
อันนี้เลี้ยงเองหรือเปล่าคะ
ซื้อเขามา
อ๋อ
ถ้าขนาดนี้จะอร่อย
อ่าหนูเชื่อเอาเลยค่ะ
ถ้ามันแห้งเนื้อมันจะเหนียว
อ๋อ
ไม่อร่อย มันแห้งไง
ตอนแรกเราก็อยากกินอวบๆไงเราอยากกินของ
เต่งๆเลยใช่ไหม
แต่เรายังไม่กินตอนนี้เพราะเราอิ่ม
แบบนี้อันนี้อร่อย
จ้ะ หนูเอาสองไม้นะคะอืมจะเด้งใส่
เอาขึ้นรถไปเพื่อนเพื่อนจะหิวตามนะ
เขาน้อยใจอุดหนุนตรงนี้เขาเลยดีดหน่อย ใช่ เอาละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เอาไปเอาไปแบบ ซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม
ได้
ซื้อลอตเตอรี่ไหม
อ่ะ แล้วลอตเตอรี่ไหนไทยหรือลาว
เดินผ่านกัน ไทย
เอาแล้วแต่สิ
ไทยป่าวะ
ฮะ
น่าจะไทยเลยเราอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะทำไงดีวะ
ไทยเลย นั่นน่ะสิ
แต่ต้องให้เราเข้าอันนี้ก่อน
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งลาวจ้า นี่หลังจากผ่านแดนมาแล้วเราก็จะมาลงอุโมงค์นี้ รอดไปไหนก็ไม่รู้
นี่ไงทางไปสปปลาว
โอเค รอดไปฝั่งลาว
ที่ทูราว
เดี๋ยวเราต้องรอชาวคณะก่อนนะ
ใช่
จะไปพร้อมกัน
ใช่
ป้า
เป็นวีซ่า
น้องบอกเดินลงไปรอได้เลย
เขาไม่ใช้ระบบปั๊มแล้ว
เฮ้ย นี่ต้องเดินฝั่งซ้ายนะถ้าฝั่งขวาจะลอดกลับไปไทยนะ เอเพียงแค่มุดอุโมงค์มาแค่นี้ก็ถึงฝั่งไทยแล้วให้ฝั่งลาวสิไม่ใช่ฝั่งไทย แต่เดี๋ยวเราต้องทำเรื่องเข้าฝั่งลาวต่อ ตมต้องมีสองฝั่งสิถูกไหม เมื่อกี้ฝั่งขาออกต้องมาขาเข้าด้วย ถึงแล้วน้ำตกตาดฟาน เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเราจะได้โหนหรือไม่ได้โหน
เราจะตื่นเต้น
ใจจะถึงหรือเปล่า แต่เราจะไปวัดใจกันตรงนู้น นี่เดินทางมาร่วมกี่ชั่วโมงนะเก้าชั่วโมงโหเป็น
เราจะไม่นับเรื่องนั้นแล้วกัน
สิบ เป็นสิบกว่าชั่วโมงอ่ะ
เรามาเพื่อสิ่งนี้
อืมเราจะเที่ยวแบบไม่ต้องลางานแต่จริงๆเราก็ลางานแหละเราลางานเพื่อพักผ่อน
เพราะเรา เออสุขภาพเราไม่ไหว
เพราะอายุเราเยอะแล้ว
โอเค
โอเคไปดูกัน นี่แล้วเราก็ต้องมาซื้อ ticket ตรงนี้ แต่ว่าของเราไม่ต้องทำเพราะว่าเรามี ไกด์เราทำให้หมดแล้วเพราะเรามากระทัวร์ แต่ค่อนข้างสบายนิดหนึ่ง อันนี้ค่าบริการยังไงอ่ะ คนละสามหมื่น เฉพาะค่าเข้าใช่ไหมครับ อืมนี่ชาวคณะหวาดกลัวไหม ค่าเข้าคนละสามหมื่นแล้วเดี๋ยวค่าตรงนู้นอ๋อค่านู้นเราเสียไปแล้วเนี่ยนะ อ่า ใครโหนใครไม่โหนอะไรก็แล้วแต่
ดูท่าก่อนนี่
<laughs> อย่าดูอย่าดูไอ้ตอนจบมันจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก่อนขึ้นใช่ไหม
ว่าใคร
ตอนนี้ตอนนี้ดูไว้
ว่าสภาพแต่ละคนจะเป็นยังไง
ตอนนี้ดูไว้
อ่ะตอนนี้ล่าเริงในนี้ล่าเริงเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
รอลุ้นรอลุ้นไหนได้ตั๋วมาแล้วโชว์ตั๋วหน่อยสิ นี่ถ้าเราซื้อตั๋วแล้วจะได้ตั๋วแบบนี้แล้วก็เข้าไปได้ ไป
ไปทรมานบันเทิงกันเถอะ
ไปไปเข้าเข้าเข้า นี่อันนี้ก็จุดที่เราจะต้องไป สองคน
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เรา
ไอ้กลุ่มนี้มันมัวแต่ถ่ายรูป ช้าตลอดอะเขาตามอีกแล้วเนี่ย เร็วเลยเร็วเร็วเร็ว
ลัดเลาะไปตามเส้นทาง
เข้าห้องน้ำก็ช้าถ่ายรูปก็ช้า
ลัดเลาะโลกไปแต่แต่
อ่าเดินเข้ามาเลยด้วยไหม
สวยงาม
เดี๋ยวไม่เลี้ยวงวดหน้าโดนไม่เลี้ยวแน่นอน
สีครามน้ำทะเล
ไหนไหนดูดิดูดิดูดิ โอ้โห
อ๋อไปซิปเลย
โอ้โหยังแจ่ม ว้าว โอ้โหเมื่อกี้น้ำตกโคตรสูงเลยฮะ แต่ว่าเขาให้เร่งมาที่ zipline ก่อนเพราะว่าเขานัดเอาไว้เดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปดูนะ
ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม แสงแดดสาด
อ่าครับ อ่าก่อนเราจะเล่นเราก็ต้องมากรอกแบบฟอร์มนี้ก่อนนะครับ
ใช่ไป เล่นต่อปากกา
ฟอร์มอะไรวะ อ๋อเป็นประเภทอ่าเหมือนใบยินยอมแล้วก็ผู้ประกันภัยต่างๆ อ่าเดี๋ยวไปลงลงเอกสารก่อน
ดูนะครับ จะประมาณนี้ โอเคไหมครับ
โอเค
โอเค ขึ้นข้างบน
เป็นไงบ้างครับเห็นชาวบ้านเขาโหนไปทางนู้น
ตื่นเต้น นี่หนูยังแม่ขนาด
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปทดสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ขนาดเมื่อกี้ test ยังรู้สึกแบบว้าไปเรื่อยเลย
อาจารย์คือโมน้องมึงอาจารย์
มันไม่เคย
มดอาจารย์น้องมึง ตอนนี้พ่อไม่เสียวนะ แต่ไม่รู้ว่าไปตรงนู้นได้เป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เอาไว้หมุนหมุน แต่นี่หนู
เนี่ยนะทุกคนตอนนี้รอคิวอยู่คิวยาวมากเลย เห็นบอกว่าประมาณสองชั่วโมงกว่าจะครบ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม มีบางคนอาจจะอยากถอดใจไปนั่งกินกาแฟในร้านแทน
เราแหละ ไม่นะ
เตรียมท่ากรีดกันหรือยัง ส่วนคนที่เขาเคยเล่นแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่
แล้วเขาจะมีคนไปกับเรา
แต่ก็ลุ้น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 เป็นยังไง
มีนะเมื่อกี้เราเห็นเขามีนะ เส้นนี้เราเห็นเขามี
มีแต่ถ้าเขาแบบให้ถ่ายรูป
อ่ะเริ่มใกล้เข้ามาช่วงเวลาเริ่มใกล้เข้ามา เออ เราเก็บตั๋วใช่ไหม อืม
เหมือนเขาจะฉีกตาม station
โอเค งั้นเรา เราได้ตั๋วมาแล้วต้องเก็บให้พร้อม อืมหากระเป๋าด้วยนะครับใครมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นการเข้าแถวที่รู้สึกว่าอยากจะเสียสละให้คนอื่นไปก่อนมากเลย เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
มันต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ่ะ มันเริ่มเริ่มมีที่พึ่ง
ชนแก้ว
เริ่มใช้ที่พึ่งทางใจอุ้ย มีทั้งสองคนเลย
ชนแก้ว
อุ้ย เริ่มพกเริ่มหาที่พึ่งกันแล้ว พุทธคุณเลิศล้ำเลยเนี่ย อ่าคุณพร้อมหรือยังคุณเล็ก
ต้องคิดเลยไหม
เอาเต็มที่ที่เราคิดว่าเราสบายใจ
เต็มที่เอาเต็มที่
โอ้ยแม่เลยลืมไม่ถึงลืมถ่ายรูปให้เพื่อนเลย โอ้ยดีอะท่าสวย เฮ้ย ถ่ายมัน
ใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้มาแล้วคนนี้คนเดียว ขอสักประโยคนึงสิ สวยมาก
ไป ตาเราแล้ว ตาเราแล้วขาเราแล้วมือแล้ว
คุณธวรัตน์คุณไม่มีเวลาให้เตรียมตัวนะครับน้องมาพอดี พร้อมพอดี สวัสดี จับมือ ตะโกนพร้อมกันว่าสวยมากเลย <laughs> สวยมากเลย เออ ไปไปโคตรสวย
สามสองหนึ่งไป
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี
พร้อมครับไอ้สามสองหนึ่งไป
ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทาง
ตอนหัวมาไม่เท่าไหร่ ไอตอนเดินขึ้นในโคตรเหนื่อย อ่า ไอ้เหนื่อย <laughs> ดูเวอร์ โคตรเหนื่อยเลย
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดล้อให้เราไป ท่องเที่ยวสู่ทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทาางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่งแต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม แสงแดดสาดมาให้เรามองเห็น ลัดเลาะไปไม่รู้จบเปิดใจเปิดเส้นทางใหม่จะโลกไปร่วมค้นหา
อ่า feeling เป็นไงบ้างครับ จบภารกิจ
ครับ
หัวใจเต้นตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
ขาทันขาทันครับ ขอบคุณนะคะ
ขอนโยงนิ้วโป้งกันมาให้น้องเขา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
บายโชคดีครับขอบคุณครับ
หน่อยต้องติดหน่อย
เออเออติ๊บหน่อยนั่นน่ะ
เอาเอาเอา Mission complete
โอ้ mission complete แล้ว
เย้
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 เย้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 
เก่งมากทุกคนรอดมาได้โอ้ยเหนื่อยไหมล่ะ
เราได้ เหนื่อยมาก
คนนี้เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์คนแรกเลย
คนนี้เหรอ ก็ด่านแรกเราอะหลับตาเรารู้เลยเราหน้าตาเราอยู่เงี้ย แล้วสักพักเราก็ลืมตาพอลืมตาแล้วพอถึงด่านแรกอะพอเราขึ้นตรงนั้นใช่ปะขาเราก็สั่น งัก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  เราเก่งอยู่ด่านเดียวอะเส้นที่สาม
เส้นสามมันอะไรมันสั้น
ฟุตหนึ่งได้
<laughs> ของพี่แป้งไงครับ ไปรับกาแฟก่อนอ้าวถัดไปทางนี้
สนุกมากค่ะ สู้สู้เดี๋ยวมาใหม่
โอ้เดี๋ยวมาใหม่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาใหม่หน้าฝนเขาบอกว่าสวยมาก
โอ้ย
ค่ะ
ที่ว่ามีหมอกใช่ไหม
ใช่แล้วเปียกด้วย
ใช่ เขาบอกว่าจะสวยใช่ไหมอะ
ตอนแรกก็ไปคิดว่ากะว่าจะได้มองมาชมวิวบ้างไม่มีโอกาสได้มอง
อุ้ยสวย
อ่า เราแอบมองอยู่นิดนึงนะ
มาพยายามพยายามจะก้มก้มมาดูมันติดสายไง
อ๋อเรามองอยู่เรามองอยู่
อืม ดูยากอยู่
อ๋อ
เรามองอยู่
ต้อง
แต่สวย
แต่
เอี้ยวมองอุ้ยสวย
แต่สวยอืม
แต่มองมากแล้วก็รู้สึกว่า
มาก
ปวด
จับดีกว่า
ปวดได้คอเคล็ด
จับมือเดียวก็
จับดีกว่า
อืม
ไม่เอาสองมือดีกว่า
ใช่สรุปว่าสนุกมากควรมาควรมาที่นี่
ใช่ใช่ไม่ได้น่ากลัว
คนมานะ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ
ยูยูเอฟโอเสียวกว่า
ก็ ยู เอฟ โอ เสียวกว่าใช่เราบอกเลยว่า ยู เอฟ โอ ทำเราทำเรากลัวความสูงไปเลย
อืม safety ดี safety ดี
จริง อันนี้มันแล้วก็ staff น่ารักมาก
เออ safety ดี
นะตามน่ารักดูแลดีมาก
staff โอเคมาก
ใช
เดี๋ยวไปดูวิดีโอแล้วกัน
่
นี่หลังจากที่
อุบิเหตุ
เราโหนสลิงกันอย่างหวาดเสียวมาแล้วก็มานั่ง
แล้วเราเดินมาใช่ป่ะแล้วอีกคนเขาบอกเขาไม่สั่ง
รับประทานอาหาร กับ วิวแบบนี้ คนนี้มาได้ข้าวก่อนครับเนี่ย
อุ้ย คะ เราเป็นคนพิเบศ
พี่เบสเพราะว่าเรากินเรากินของที่เขาทำผิดมา
กำลังพิมพ์มาเราเป็นคนพิเบศ
<laughs> เพราะเราหิวเรากิน
พิเศษพิเศษ
เราแล้วเอาก่อนดีกว่า โอ้ชิวเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่ฆ่านั้นทิ้งก็ทำซ้ำให้เธอ
แล้วเขาก็ถามว่าพี่กะเพราหมูพี่พี่ ลาวใต้โอเค
อืม
ฮัลโหล
และนี่คือน้ำตกตาดเยือง
ทางเนี่ยเหรอ
ตาดเยืองตาดฟานเราไปโหนสลิงมาไง
เอา อ๋องั้นเอาใหม่
อ่ะและนี่คือน้ำตก
ตา
ตาดเยือง
เยื่อง
เชื่อว่าทุกคนก็เคยเห็นน้ำตกตาดเยืองมาแล้วแต่ยังแต่ว่านี่ก็เป็นอีกฤดูกาลหนึ่ง
รีดูกันหนึ่ง
ฤดูกาลหนึ่งที่ ฝนมันอะไรนะละอองน้ำมันไม่เยอะมากอะ
ใช่
เราไม่ต้องใส่ชุดกันฝน
อืมแต่เออแต่เราก็เตรียมชุดกันฝนมา
และน้ำ แต่น้ำตกมันก็สวยนะ
อืม
ก็ยังสวยอยู่แต่น้ำอาจจะไม่มากเท่าตอนหน้าฝน
มีเหตุผล
อืมนี่ก็สวยดี ไปชมตกตาดเยืองกัน
แอนไปแอนไป
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆ ท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน
รับอ่ะ
นี่ทุกคนจบทริปวันนี้แล้วนะจ๊ะ
ไม่ จ้ะ
ทริปปากเซของเรามาเที่ยว
จบแล้วเหรอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
จบแล้ว พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับมาแวะพักอย่างเดียว วันนี้เรานอนที่นี่อินทัศน์เฮ้ยข้างบนมีดาดฟ้าด้วยนะ
ใช่มี rooftop
เออแจ๋วแจ๋วโรงแรมนี้
นี่ rooftop อันนี้
นี่ฝั่งนี้โรงแรมจะฝั่งตรงข้ามโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้
อืม
แจ่มใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ตอนหลังโรงแรมกำลังสร้างวัดอยู่ดูจากหลังคาก็รู้
<laughs> ไหน ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่
ไปขี่มอไซค์กันไหม
อืม
มอไซค์ปี๊บปั๊บ
นี่เรากำลังสนใจกิจกรรม กิจกรรมสิ่งนี้อยู่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันจิ๋ว เออขี่ขี่เล่นริมเขื่อน เออทริปนี้คิดว่าน่าจะจบประมาณนี้แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราเดินทางกลับ เป็นไงบ้างครับ เที่ยวแบบ เที่ยวแบบไม่ต้องลางาน แต่จริงๆก็คือลางานนั่นแหละ
เออ ที่จะให้พี่ไผ่ ใช่มาแบบมานี่ก่อนเพราะพรุ่งนี้คือรถเราไม่หนาว
ใช่ รถเราหนาวมาก
พี่ก็ใส่เหมือนเดิม
อืม เอาเกงใส่เกงหนาไปพอ
เออ พี่
เฮ้ย มีการแจกจ่ายตังค์กันเกิดขึ้น
นี่เขาอย่ามาให้ฉันถอด
<laughs>
เธอ
มีการแจกจ่ายตังค์เกิดขึ้น
ของเก่าฉันยังใช้ไม่หมด เธอ อยู่ดีๆนัดเจอริมเขื่อนก็จ่ายเงินสองแสน
โอ้โห สุดยอด
ฉันก็คิดในใจว่า
เงินฟาด อ่ะพอเถอะพอเถอะ <laughs> มุกนี้เขาเล่นกันเยอะแล้ว ไปแล้วจ้า
พี่รอแถวนี้นะ
ลัดเลาะด้วยใจไปไกลๆท้องฟ้าเปิดรอให้เราไป
ไป
ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมในใจ โลกนี้กว้างใหญ่ไปด้วยกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง
เด็กแซงแล้วเด็กแซงแล้ว
ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี
ไอ้ชนะแรงกับเพื่อนเลย
ลัดเลาะตามหาความดี ความสุขที่พบระหว่างทางลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง
ไป
ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเล ภูเขาเขียวป่าไม้เสรี ลัดเลาะตามหาความฝันดีความสุขที่พบระหว่างทาง ลัดเลาะไปตามเส้นทางความฝันที่ไม่เคยจาง ลัดเลาะโลกไปแต่แต้มทุกทิวทัศน์สวยงาม